ประกันสุขภาพถือว่าเป็นประกันที่ฮิตมากๆในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานซื้อประกันสุขภาพให้คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย แต่ว่าล่าสุดมานี้เราก็พบว่าค่าเบี้ยประกันมันแพงขึ้น จริงๆมันมีหลายเหตุผลด้วยกันนะคะ หลักๆเลย 2 อย่าง อย่างแรก มีการเคลมประกันเยอะมากขึ้น โดยเฉพาะพวกโรคเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็มีการเคลมประกัน อย่างที่ 2 เพราะอะไร เพราะค่าหมอก็แพงขึ้นด้วย เราไปดูตัวเลขกันหน่อยนะคะ ทางวิริยะประกันภัยเขาบอกว่าเมื่อกลางปีที่ผ่านมาเขามีการปรับขึ้นเบี้ยประกันสุขภาพไปแล้วประมาณ 10% นะคะ เหตุผลสำคัญเพราะอะไร เพราะว่าอัตราส่วนสินไหมทดแทนจากการเคลมประกันเนี่ยค่อนข้างสูง พูดง่ายๆว่ามีการเคลมประกันสูงนั่นเอง โดยเฉพาะประกันสุขภาพเด็กๆ มีการเคลมประกันกลุ่มป่วยแบบเล็กๆน้อยๆ simple disease นะคะ อย่างเช่นเป็นหวัดปวดหัวอะไรพวกเนี้ย ก็เลยทำให้บริษัทประกันมีอัตราส่วนต้นทุนต่อรายได้ประกันรับสุทธิหรือว่า combined ratio เนี่ยของประกันสุขภาพอยู่ที่เกือบ 100% เลยนะคะ นอกจากนั้นค่าหมอก็แพงมากขึ้น หรือว่า medical inflation เนี่ยมันแพงขึ้นประมาณ 20% โดยเฉพาะถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชน 5 ดาว แพงขึ้นเกือบ 2 เท่า แพงกว่าค่าเฉลี่ยของโรงพยาบาลในประเทศที่อยู่ที่ประมาณ 10% นะคะ ก็พบว่าการเข้ารักษาทั้งผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกก็จะมีทั้ง IPD OPD อะไรถูกนี้ถูกไหม ซึ่งทางผู้ป่วยในเนี่ย ตอนนี้โรงพยาบาลเขาก็จะบังคับตรวจเป็นแพ็กเกจ ตรวจไวรัส SRSV ตรวจไข้หวัดใหญ่ ตรวจโควิด อะไรพวกนี้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการตรวจแต่ละครั้งมันก็สูงด้วย คือ 3,000 ถึง 4,000 อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้บริษัทประกันเขาก็ทำไม ต้องจ่ายเงี้ย มันก็ไม่ไหวเนอะ เขาก็เลยจะต้องมีการ ขึ้นเบี้ยประกันนั่นเอง ซึ่งทางคปภ.เองเขาก็พยายามที่จะหาทางออกเหมือนกันนะ ดังนั้นใครที่จะซื้อประกันในปีหน้าลองตรวจสอบเงื่อนไขดีๆนะคะว่า คุณอาจจะต้องเจอค่าเบี้ยประกันสุขภาพที่สูงมากขึ้น และดีไม่ดีอาจจะต้องร่วมด้วยช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลด้วย หรือว่า co-payment นั่นเอง ลองตรวจสอบให้ดีด้วยค่ะ